สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม วันนี้อยู่กันที่ตกเบ็ดอีกแล้วครับผม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงยามเย็นนะครับยามเย็นก็ คนก็เริ่มทยอยมานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตกปลาที่ดีมากนะครับ มาแล้วมาแล้ว ยังไง ยังไงติดไหมเอ่ย เอาละเอาละได้หมุนได้หมุนได้หมุน เอาละเอาละเอาละ ก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม พอได้พอได้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ4 นิ้วครับ โอ้ยเลยเข้าฝ่ามืออยู่นะครับใหญ่อยู่เหมือนกัน ใหญ่เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะครับก็ใส่กระชอนที่ว่า พกพามาเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งแต้มนะครับสำหรับพี่คนนี้ นะครับนี่ก็สายแบบ สายล่อปากท่อนะครับผม แล้วก็อยู่กันตรงท่อบำบัดน้ำเสียนะครับ อยู่กันตรงริมคลองนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยา ลมก็จะแรงหน่อยนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่เหยื่อแล้วก็เคลี้ยงต่อเลยนะครับสำหรับที่วันนี้ ได้ไปหนึ่งแต้มนะครับ เอาละ ติดเรื่องอะไรเอ่ย ฟาวนะครับไม่ติด ก็ติดตัวนะครับแต่จะเป็นตัวเล็กนะครับใส่ถุงไปเรียบร้อยแล้ว ครับยายก็มานั่งตกด้วยนะครับผม ชาวบ้านแถวบ้านข้างๆนะครับ ก็บรรยากาศนั่งตกเบ็ดกันก็สนุกดีนะครับก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ในเย็นๆก็จะมีพวกยิงปลานะครับผม ช่วงนี้น้ำเริ่มลงนิดๆแล้วนะครับแต่ถ้าลงมากกว่านี้ก็จะเก็บตัวลงตุ้มได้แล้วนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับผม เพียงแค่ว่าน้ำมันขึ้นมากแล้วเราลงตุ้มไม่ได้นะครับผม ก็มียายนั่งตกอยู่ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งลุ้นคุณยายอยู่นะครับว่าคุณยายจะได้ไม่ได้นะครับผม นะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับกว้างใหญ่นะครับผม กว้างใหญ่ไพศาล ได้อีกแล้วนะครับปลาหนังนี้แต่เป็นตัวเล็กนะครับ เรียบร้อย ในถุงก็หลายตัวอยู่นะครับ เอาแล้วเอาแล้วกระชากแล้วได้กระชากอีกแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วได้ไหมได้ไหม โอ้โหไม่ได้นะครับหลุด เอ้ยได้ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ เอาแล้วพันนี้มาอีกโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วมีโยกมีโยกมีดึงครับได้ดึงสองดึงครับ เป็นไงเอ่ย โอ้ไม่ติดนะครับ ไม้นี้ได้หนึ่งแต้มนะครับผม สำหรับพี่คนนี้มาแรงมาก เหยื่ออร่อยนะครับ เอาอีกแล้ววิทย์อีกแล้วครับผม ลุง นี่ก็ติดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ตอนที่มาในกระชาก3ตัวแล้วครับ3ตัวเล็กๆนะครับผมลุงนี่ ใส่ถุงเป็นที่เรียบร้อยครับผม เบ็ดกระชากนะครับก็ติดนี้เหมือนกันนะเนี่ย พูดดึงอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า แต้มที่4นี่ขึ้นมาอีกครับผม เรียบร้อย มาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าวันนี้โอเคนะครับจากที่เราเห็นหลายๆวันไม่ติดนะครับวันนี้ติดดีนะครับผม ติดอีกแล้วครับผม เอาละวันนี้ติดดีเนาะถึงจะตัวไม่ใหญ่ก็ช่างนะครับ ก็ติดดีอยู่เหมือนกัน สังเกตจากถุงนะครับ ถุงที่แขวนไว้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย เป็นถุงไว้นะครับผม เอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ครับเตรียมแห่ไว้อีกหนึ่งปาก กะว่าเย็นคงชอบแห่ด้วยนะครับ เอาลุงได้แต้มอีกแล้ว นี่จะเป็นลุงเขาจะตกเบ็ดกระชากนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าเขากระชากยังไงถึงได้ปลาดีนะครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่นกำลังพอดีครับไม่ร้อนไม่เย็นนะครับ กำลังแบบชิลๆสำหรับสายตกปลานะครับผม แล้วมาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว ไม่ติดโอ้โห กระชากเราก็นึกว่าติด เอาอีกแล้วติดอีกแล้ว โอ้โหลุงคนนี้นี่ ฝีมือใช้ได้ครับผม ติดกระชากนะครับ กระชากดีเหลือเกินอันนี้ ครับพวกก็ตามมาช่วยกันนะมาช่วยกันตกนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวดูที่จะได้กระชากไหมครับผม ลมก็แรงนะครับ อีกแล้วดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วครับผม โอ้ย ติดไหมเอ่ย โอ้โห มาอีกแล้วไม่พลาด เรียบร้อยครับ แต้มสวยทั้งนั้นเลยวันนี้ นั่งรอครับนั่งรอกระชากนะครับดึงครับดึง ดึงอีกแล้ว ยังไงเอ่ย ขึ้นไม่ขึ้นครับ ก็น่าจะได้นะครับ เขาบอกก็บอกได้นะครับผม เก่งเหมือนกัน เรียบร้อยครับผม วันนี้ได้คนเดียวเนี่ย6-7 แต้ม5-6 แต้มได้นะครับผมที่วันนี้โหแน่นอนจัด โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า